ล่าสุดบัณฑิตอยู่นี่เพื่อน กูก็อยากเข้าไปอยู่นะ
อ้าวไฟแตก จบแล้วเหี้ย สาดสละแม่นยานกูไปละบานไอ้เหี้ยในเมื่อหมู่ตายไปแล้ว กูก็จะไปแล้วค้รับ
โอ ย หาเอ้ยวิคลี่ ไอ คนไทยอยู่แต่ว่า ฟังบ่รู้เรื่องมันเพราะภาษาอังกฤษ เออ นั่นละไอ้บ่บ่ถือแล้วถือแล้วซ้ายซ้ายละเออล็อกไว้ล็อกไว้ นั่นดิ อย่าลี่อย่าลี่ทาโลดทาโลด
She was on an aquarium. Can rotation bro.
โอ้สู้มันบ่ได้โน <laughs> ทำดีแล้วไอ้ทำดีแล้ว เอาดิ ซองอะไรไม่ใช่อะเอาดิ
แตกไปสิ
Uh, I'll, I'll hook up.
นั่นๆๆมันบอกว่าเอาคู่กาอีกแล้ว ไสสิมีให้มึงกินคู่กา
<laughs> โอ้โหกูกูกะ สุดจะเหลือไอ้ค่อย
เอาคู่กะมา
ไอ้จะมีคู่ไก่มึง
คือกูกูเขียนจัง
Where?
โอ้
Are they?
ออกไปแล้วออกไปไล่แล้วไอ้ไหนอยู่ไหนมาสั่น ไหนอยู่ไหน หืมหืมหืมมันจะเล่ากูหืมหืม
เฮ้ยนักยิงยิงอะไรอยู่หั่นปูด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 
<laughs> วายุมันหมดของแม่ยังบ่ยิงมัน
มันเข้ามาบ่ได้
ที่ไหนนะที่ไหนไอ้ที่ไหนไอ้ข่อยยิงไอ้ปูดปูดมันไว้นี่เองสินะมันเลยเขามาบ่ได้จักเที่ย
ฮะ เออมันก็บ่กล้าเข้ามา
โอ้
กูเข้าใจเด้
คนมายิงยิงอุปกรณ์
ตั้งแต่ครัววางไหนกูยังบ่รู้เลย เอา
ชิบหายแล้ว
ออฟฟิศออฟฟิศออฟฟิศนอร์แมน
ใจ ใจเย็นใจเย็นคำดาวบูคำดาว
ยะเอเซอร์ไพรส์ไหมล่ะมึง
Last on kitchen on our stair.
ตายไปสิไอ้แสบ
Nice อ้าวข่อยมันข่อยได้อ้ายข่อยลัดอยู่ว่าโคตรเหี้ยเลยโอ้ยจังหวะเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้นี่ลูกซองเป่าหน้าบัดได้ได้อ้ายข่อยเอาเบิดเว้ยเหี้ยแม่งโอ้ขาได้หาตัวกูได้ที่สามจังตัวสุดท้ายอีแอดน่ะแม่โคตรงึดเลยอ่ะข่อยว่าข่อยยิงได้ที่ไหนได้อ้ายข่อยระยะไกลกว่าโคตรเหี้ยเลย
ผลโซ่พร้อม โอตะ